โอเคครับ วันนี้อยู่กับรายการ JJI Tar Gamer นะครับที่ผมจะมาแจก map ของผมนั่นเองนะครับ Speed Gamer นั่นเองนะ มาเดี๋ยวผมเข้าไปเลยนะ ลิงก์ก็จะผมไว้ใต้ลิงก์ใต้คลิปนะครับ โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะ นี่นะครับ พอเข้ามาจะเกิดอยู่ตรงนี้นะ จะเกิดอยู่ตรงนี้ หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้คือ PVP อะไรเนี่ยค้างๆอ๋อ ตอนนี้คือ PVP นะครับ กับที่ save นี่ก็เป็นที่ save นะครับ แต่ไม่ PVP ก็มาสู้กันได้นะครับ แบบนี้ต้องเล่นเกินประมาณ 2-3 คนนะครับ เล่นหนึ่งก็จะไม่มันนะครับ เดี๋ยวไม่มีคน PVP ด้วย เดี๋ยวต่อไปช่องต่อไปนะครับ คิวหาเงินนี่คือการหาเงินต่างๆของเรานะครับ นี่หาเงิน พอกดปุ๊บปุ๊บ ไปปุ๊บนี่คือเป็นสลาม ที่สู้สลามนะครับ ต่อไป อีกฝั่งนึงก็เป็นการหาเงินที่สู้กับซอมบี้พิกแมนกันนะครับ นั่นคือช้อปปิ้ง shop ครับ นี่คือที่ขายนะครับ ก็จะมีเป็นบ้านหลังใหญ่ๆข้างกันนะครับ นี่ <coughs> ก็นำมาซื้อกันได้นะครับ ของในกล่องนี้นะก็มาซื้อกันได้เล่นได้นั่นนู่นนี่ก็เป็นเพชรนะครับ เป็นเพชร เป็นเพชรนะ แต่ต้องทำการกดที่ผมเขียนไว้นะครับ ข้างบนก็เป็นนั่น ไอเขาเรียกว่าอะไรว่าช็อปเหมือนกันนะครับ กางเกงโซ่กางเกงเอ็นชัดวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้ ผมจะไว้ใต้ลิงก์ใต้คลิปให้เองนะครับ ค่าไก่แอ ก็โหลดกันเยอะๆนะครับ ถ้าใครเอาไปโหมด เอกก็ อย่าลืมให้เครดิตผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย